คนซื้อรถเนี่ยมีลูกค้าคนนี้คนเดียว แต่ว่าเราได้ลูกค้าทั้งหมดทั้งบ้านเลย ผมว่าสิขอตัวกลับแล้วได้ป่ะนี่
โอ้ยบ่ต้องบ่ต้องไปกินข้าวนำกันก่อนลาบเป็ดลาบเป็ด
เอาบ่ เอาลาบเป็ด
เฮ้ย
ได้กันครับ
วันนี้เราจะไปตรวจเช็ครถตามระยะนะครับ
อย่างลูกค้าของเราจะไปก็คือของพี่ณรงค์เนาะพี่ณรงค์ก็คือเขาจะตรวจเช็คครั้งที่2นะครับ
เส้นทางที่เราจะไปวันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งดีแล้วก็ ขรุขระนะครับ ก็ทางขรุขระเลยก็คือวันนี้เราจะผ่านป่าอ้อย ซึ่งเป็นถนนลูกรัง ถ้าเกิดประมาณหน้าฝนนี่ก็ต้องเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
ลื่นเลยล่ะถนนเส้นนี้
เสี่ยงต่อการลื่นไถลหรือว่าติดลม ถ้ามันมีทางเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องไปให้ได้ครับ
พี่รุธสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับผ้ม
ยมาเยี่ยมฮอดหมองเลยเนาะโอ้ดีใจดีใจอะไรครับ
อยู่ดีไม่แห้งเนาะ
อยู่ดีไม่แห้งครับผม
เป็นยังไงเกี่ยวเขาปีกายนี่ได้ไลฟ์วันไหน
โอ้ ได้หลายอยู่ครับงานว่าได้นั่นก็ได้เขาขึ้นไปคุยกันเล่นก่อนก็ได้
ครับครับ
หา
เอ้าแม่ทำอะไรนะแม่น่ะ
แม่ก่อน
แม่สวัสดีครับ
มา
สวัสดีครับผมพ่อสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับ คือมาเยี่ยม user visit เพื่อว่า
อ๋อ
มา
สายสัญญา
สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า
เข้าเต็มถัง
แม่นสัญญาเขาเต็มถังนั่นแหละแต่มันบ่เต็มเด้
ใน เวลาลูกค้าซื้อรถมาใหม่ก็คือเราจะเข้าไปคุยกับลูกค้านะครับ
มันเป็นห้อง
มันห้อง
ถ้าเกิดเราเจอลูกค้าเรา
เกี่ยวลุย เกี่ยวเขาลุยหนามันจะเปียกเลยเด้
พูดภาษาเดียวกันเขาถามเรา
โอ้ย
เราก็ตอบปัญหาให้เขา
นั่นเบิดมันนี่
มัน
มันก็เกิดความ
ระยะหลัง
ซีลมันรั่วถ้าซีลมันรั่วปุ๊บ
ผูกพันในการคุยกันนะครับ กำหนดเวลานี่แทบจะไม่ได้เลยเพราะว่า
ปีนี้ก็เปลี่ยนอีกมีโครงการอีกเราปีนี้เราก็มีโครงการ
บางทีลูกค้าแบบ
นั่นแหละที่มีโครงการเขาเปลี่ยนเพราะมันจะได้ส่วนรถ
เจอเราเขาดีใจเขาอยากจะคุยกับเราเขาชวนเราคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเขาอย่างเงี้ยนะครับบางที
แม่น ในส่วนรถ อะไร
อย่างมัน
เราคุยกับแม่ก็สนิทกับแม่ไปเลยบางทีก็
เก่า
มันอยู่ใน
สนิทกับพ่อไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ส่วนรถหมดเลยโรงงาน
คนซื้อรถอ่ะมีลูกค้าคนนี้คนเดียว
ต่าง
แต่ว่าเราได้ลูกค้าทั้งหมดทั้งบ้านเลย
อืม โอ้ครับ
ไปเช็คเบิ้งตรวจเช็คเบิ้งสายพานกันนะครับ ตอนนี้คือผมปรับตั้งสปริงให้ ได้ค่ามาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะครับผม
โอ้ ครับ
ตอนนี้ก็คือสามารถเทสงานต่อได้เลยนะครับผม
อ๋อชอบครับเพราะว่ามาดูแลมามันแบบว่ามันนั่นใกล้ชิดกันนะมีหยังกับ บ่งใดบ่ดีจังซี้ก็ดูแลเราสามารถถามได้นะว่าจะเป็นตัวใดตัวใดนะทำพี่น้องกันนะทำพี่ทำญาติน้องกันมาหากันดูแลกันคุยกัน ถือข้อกันก็โอ้
ผมว่าสิขอตัวกลับแล้วได้ป่ะนี่
โอ้ยบ่ต้องบ่ต้องไปกินข้าวนำกันก่อนลาบเป็ดลาบเป็ด
เอาบ่ เอาลาบเป็ด
เฮ้ย
ได้กันครับ ไปซะนะ
แซ่บมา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 